สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะมื้อนี้ครับผม
ยังไข่บ่อนนั่นอยู่
จะมีแนวทางมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเป็นเลขวิ่งจากเชียงรายครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นจับคู่ เขามาสองสามงวดติดต่อกันแล้วครับผม เพราะว่าแฟนคลับทางช่องถามมาหลายครับผมเนาะให้ผม ลงเลขจับคู่ของเลขวิ่งจากเชียงรายให้หน่อยครับผมเนาะเพราะว่าผมลงแค่เลขวิ่งครับผมนี่ครับ ลงแค่เลขวิ่งครับ เลขวิ่งเดินดีมากครับผมเนาะนี่ครับ สามกับแปดล่างอย่างเดียวครับออกแปดศูนย์ สี่กับห้าออกห้าห้าครับสองกับเจ็ดออกเจ็ดสามครับห้ากับเก้าออกเก้าเก้าครับ แปดกับหนึ่งออกเจ็ดหนึ่งครับหกกับศูนย์ออกหกห้าครับเก้ากับห้า ออกเก้าเก้าครับสองกับเก้าออกศูนย์เก้าครับ สามกับสี่ครับงวดที่แล้วออกสามศูนย์งวดนี้ครับผมเนาะเพิ่นให้มาครับสามกับห้าครับผมไม่ใช่ครับเก้ากับห้าครับผมนี่ครับเก้ากับห้าครับผม ล่างอย่างเดียวครับเก้ากับห้าเด้อเอฟซีทางช่อง
ก็บ่มีเนาะอยู่นี่เนาะ
นี่ครับผม
บ่หา
ล่างอย่างเดียวครับเก้ากับห้าเลขวิ่งจากเชียงรายครับผมเนาะ เพิ่นจับคู่ให้ผมมาสองงวดสามงวดติดต่อกันครับผม จับคู่เขาครับผมเนาะ ก็มี เอฟ ซี ทางช่อง ถามมาครับผม ลงเลขจับคู่ของเลขวิ่งเชียงรายให้หน่อยครับผม นี่ครับงวดแรกเพิ่นจับคู่ให้ครับ ให้มาครับผมสองกับเก้าครับผมจับคู่ นี่ครับ เลขออกศูนย์เก้าล่างครับผมเพิ่นให้มาเก้าศูนย์ครับ งวดแรกครับผมเนาะ นี่ครับงวดต่อมาครับผม นี่ครับ งวดที่แล้วครับนี่ครับผม ให้สามกับสี่ครับ ให้ศูนย์สามล่างเลขออกสามศูนย์ครับผมเนาะ นี่ครับผม งวดนี้ครับผมเพิ่นให้มาแล้วครับผมงวดนี้ครับ งวดนี้ นี่ครับผมเนาะ เก้ากับห้าครับ เดี๋ยวผมเขียนเลขจับคู่ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะพอ เอฟ ซี ทางช่อง ขอมาหลายมาครับผมนี่ครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ เมื่อวานนี้ครับผมผมลงคลิปเลขจากปทุมธานีครับผม ลงไปครับก็มี เอฟ ซี มาคอมเมนต์ว่าพหัสใช่หรือเปล่างวดที่แล้วสองกับห้าครับผมเนาะ เพราะว่าเพิ่นว่างวดที่แล้วเก้ากับห้าครับผมงวดที่แล้วสองกับห้าจริงๆนะครับ งวดที่ได้ห้ากับเก้างวดวันที่หนึ่งครับผมเนาะหนึ่งมิถุนายนได้ห้ากับเก้าออกเก้าเก้าล่างก็ถือว่าบ่เขาครับผมเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นบนอย่างเดียวครับผมนี่ครับ งวดที่แล้วครับสองกับห้าครับผมบนอย่างเดียวครับ แต่จับคู่บ่เขาครับผมเนาะนี่ครับผม สองกับห้าครับ เลขจากผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับ นี่ครับ หลักฐานงวดที่แล้วครับ แล้วงวดนี้ครับผมเนาะมาย้ำเลขเพิ่นให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมงวดนี้ ให้มาห้ากับแปดครับบนอย่างเดียวครับห้ากับแปด นี่ครับ จับคู่ครับผมห้าหนึ่งแปดหนึ่งห้าเก้า แปดเก้าครับผม นี่ครับบนอย่างเดียวครับ
โอ้
นี่ครับผมเนาะ
มีเลข มีเลขวิ่งพอสักไปปล่อยเนี่ยนะ
ย้ำให้เอฟ ซี ทางช่องยังพ่อซัก
เอาไปสั่น เอาเลขเลขวิ่งพอสักไปปล่อยเนี่ยนะไปปล่อยแบบนั้น
ฮะ เรียกวิ่งพ่อซักไปปล่อยเนี่ยพ่อซักเวลากับผมเนาะ
เอาสองตัวเอาสองตัว
สองตัวมาตัว
ไม่ต้องมากเรื่อง เดี๋ยวสิเขียนให้จักสิบงวดนี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
<laughs> นี่ครับเอา
เอาสองตัว
จะมาเขียน
วิ่งบนอย่างเดียว
เลขจากเชียงรายครับผมเนาะจับคู่ครับผมเพราะว่าคนไหนมา เลขวิ่งครับผม
วิ่งวิ่งบน
ห้ากับเก้างวดนี้ครับเก้ากับห้างวดนี้ จับคู่ให้เพราะว่า เอฟ ซี ทางช่อง ถามมาหลายมากครับผมว่าพหัส ขอเลขจับคู่จากเชียงรายให้หน่อยล่างอย่างเดียวเนี่ย ก็เลยมือนี้ครับผมเนาะจะมา นำมาลงให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเนี่ยเด้อ
แต่ว่าโม่
กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
แต่ว่าโม่เดี๋ยวจัด
เลขวิ่ง
จัดให้
เชียงรายครับ
ไม่ต้องโม่ จัดให้
เชียงราย
บนอย่างเดียว
เลขวิ่งจากเชียงรายครับ ล่างอย่างเดียวครับ ล่างอย่างเดียว
แต่ว่าฝอยนี่ไม่ต้องโม่
ล่างอย่างเดียว
ต้องโม่
งวดนี้ได้ เก้ากับห้าครับนี่ครับผม เก้ากับห้าพร้อมเลขจับคู่ครับผมเนาะ เก้ากับห้าครับ เก้ากับห้าครับ จับคู่ครับ เก้าหนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้าเจ็ด เก้า แปดครับ ส่วนหลักห้าครับผมเนาะหลักห้าก็มี ห้าคู่ครับ ห้าศูนย์ ห้า สี่ ห้าเจ็ดครับ ห้าแปดครับ ห้า เก้าครับผมเนาะ ห้าเก้าครับนี่ครับผม เพราะว่า เขียนมาครับผมเนาะห้าแปดสองครั้งครับ เน้นห้าเจ็ดกับห้าแปด หลักห้าครับหลักเก้าเน้นเก้าห้าเม็ดเดียวครับ เก้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปดครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทางช่อง เพราะว่าครับผมเนาะ ปากกาแดงครับผมเนาะ นี่ครับออกครับผมนี่ครับปากกาแดง เขียนไม่ได้เลย แคปหน้าจอครับผมเนาะ เลขจากเชียงรายครับเลขจากเชียงราย ปากกาแดง พังพอดีเลย ครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งสองตัวมาตัวเดินดีมากครับผมเนาะงวดนี้เก้ากับห้าครับ เก้ากับห้าครับผมนี่ครับจับคู่ให้ครับผมเนาะ เพิ่นจับคู่นี่เขามาสองสามงวดแล้วครับผมก็เลยมี เอฟ ซี ทางช่องขอมาครับผมเลขจับคู่เพิ่นครับผมล่างอย่างเดียวเด้อ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ หลักเก้ามีเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปดครับวงกลมที่เก้าห้าครับส่วนหลักห้าครับ ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า วงกลมที่ห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดครับนี่ครับ ส่วนของ ปทุมธานีครับผมบนอย่างเดียวครับ ห้ากับแปดตรงกันที่ห้าเก้าแต่ว่า อันนี้บนอย่างเดียวตัวนี้ล่างอย่างเดียวครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ ตามนี้เลย แคปหน้าจอครับผม นี่ครับงวดที่แล้วสองกับห้าจริงๆครับไม่ได้โกหก นี่ครับผมงวดก่อนที่ว่ามันออก อ่าเก้าเก้าล่างไหมาหากับเก้าครับผมเนาะบนอย่างเดียวแต่ว่าออกเก้าเก้าล่างกระเทือบกเขางวดที่แล้วให้สองกับหามา เข้าที่เจ็ดสองบนแต่ว่าจับคู่บกเขาครับผมเนาะนี่ครับ ของปทุมธานีครับผม งวดนี้ได้มาแล้วครับ แคปหน้าจอเด้อ เอฟ ซี ทางช่อง พ่อซักใช้หลักเลขวิ่ง
เอาย่อมเอาย่อมย่อมแค่หกเจ็ดแปดงวดห้าสิบสาม สามสิบห้างวด
พ่อซักครับผมเนาะอยากนำเสนอเลขวิ่งครับ
วิ่งสองตัวมาตัว
สองตัวมาตัวเอา
เออบอกไปพร้อมนั่น
เบิ่งนะ
นี่เลขวิ่งนี่ออก
หน่วยโพด ตัวเลขเกินครับผมเนาะนี่ครับของพ่อซักครับผมเนาะ บนอย่างเดียวครับ
เป็นอย่างเดียว
เจ็ดกับแปดออกหนึ่งเจ็ด สองกับสามออกห้าสองเจ็ดกับแปด ออกเจ็ดสามเก้ากับศูนย์ออกศูนย์เจ็ดหกกับเจ็ดออกศูนย์หก หนึ่งกับสองออกหนึ่งเก้าเก้ากับศูนย์ ออกศูนย์สามหนึ่งกับสองออกเจ็ดสอง เจ็ดกับแปดงวดที่แล้วออกเจ็ดสองงวดนี้แปดกับเก้าครับ
จับคู่
จับคู่หกแปดหกเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
บนอย่างเดียวไม่
บนอย่างเดียวครับนี่ครับ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
งวดนี้งวดที่สามสิบห้าครับผมของพ่อศักดิ์ครับผมเนาะ
สามสิบห้าแล้วสองตัว
นี่ครับผมเอา
สองตัวมาตัว
แคปหน้าจอครับของพ่อศักดิ์อยากฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ นี่ครับงวดนี้ แปดกับเก้าครับของพ่อศักดิ์บนอย่างเดียวครับ แปดกับเก้าก็ตรงกันที่ ของพี่หนึ่งคาแคร์ครับผมเนาะแปดกับเก้าครับ ปทุมธานีกับห้ากับแปดครับผม ชนกันที่แปดครับผมเนาะงวดนี้บนครับ อ่ะพอสัก ขอบคุณมาก
เออเนี่ย
อันเนี้ยครับผมพอสักว่านี่ครับแคปหน้าจอครับผม กระสุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ